กล้ามมัน
อ่า
ราคามันจะไม่ดีเพราะว่าเนี่ยกล้ามมันเนี่ยมันเด็กกล้าม
เอามาไปเลี้ยงสักหน่อยเดี๋ยวมันก็นั่น
เดี๋ยวพอถ้าเกิดเราไปเลี้ยงมันสมบูรณ์มันจะงอกกล้ามมันมาเอง
อืม
พูดอะไรพูดอะไร อ๋อมีก็เมษาอ๋อมี ใช่พี่ นะ อ๋อมีก็เลียง เออเมษาพม่า กินข้าวนะกินข้าว กินข้าวไม่ใช่กินข้าวกินข้าว ฮะ กินข้าว แดกเข้าไปอ๋อเฮ้ยมึงหากูจับกิน
ขายได้เป็นตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาเนี่ย
เดี๋ยวใส่เอาปูใส่ไปก่อน
เนี่ยสมบูรณ์เนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ยโอ้ยตัวละร้อยไปเลย
อันแหละ
นี่ไปทำอะไรไปดองเหรอ
เอาไปเลี้ยง
เอาไปเอาไปพ่อพันธุ์
ฮะ
เอาไปเลี้ยง
พ่อพันธุ์
งงเลยดิแหม
ตัวอะไรบานะเนี่ยก็บอกเธออาจารย์ไม่เอาอะเสร็จฉันอ่ะเออน้อยๆตัวเมียเนี่ยตัวละร้อยแล้วรัดถุงแล้วก็ขยายขยเขย่าเขย่าเดี๋ยวมันจะกระจายออกมา เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วแล้วถุงมันจะไม่ตับมันไม่ต่ำลงไปหามัน
อ่า อ่า
มันจะไม่ตายแล้วมันก็จะไม่กัดกันเพราะใบม่วงมันขวางกันอยู่
อ่า
ตูดเชือกเส้นเนี่ยเชือกเดียวออกลูกเพราะว่ามันมีลูกแล้ว ไปก็อาทิตย์เดียวมันก็ขายลูกทิ้งแล้วเพราะใน
ไอ้ออสกินนกมา
ไป
กินนกมา
นะ
เนี่ย
มีปืนไหมล่ะ
มีที่บ้านหนึ่งอ่ะ
ไอ้หัวปืนแฝงที่นั่นปืนอ่ะ
เนี่ย
ลูกกดโถ
เฮ้ยทุกคนฉีดยาไว้แอบเว้นตรงนี้ไว้ฉีดมาให้หมดโต
เฮ้ยส่งจานหน่อย
ถุงละสามร้อยได้ไหมเนี่ยอาจารย์
น่าจะได้มั้ง
ถุงละสามร้อยตัวนะหกร้อยตัวมันยังไง
น่า น่าจะได้นะ
ก็
ก็ได้นะ
เฮ้ยสามร้อยตัวไม่ได้หรอก
จอดนับเลย ก็จอดนับก็จบแล้วเนี่ยก็นับ
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้
ได้ไหม ถุงละสามร้อยอ่ะ
ไม่ถึง
ถึง
หนาอยู่นะ
ไม่ถึงหรอก
หรือสองร้อยตัวเนี่ย
ไม่ไม่น่าถึงอ่ะ
สองถุงห้าร้อยอ่ะ
เออใกล้เคียงสองถุง
เออ
มันอยู่กับใบไม้
เฮ้ยส่งรู้ส่งจานเลย
หักไม่ได้
ไอ้เหี้ยต้นนี้ก็ต้นตะแก่เนี่ยต้นอะไร